ธนาคารกรุงเทพโทร ศูนย์ ห้า สาม หก ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 คิดถึงเราทุกครั้งที่ต้องการเงิน ห้างหุ้นส่วนจำกัดอันเจริญรุ่งเรืองลิสติ้ง
ใครอยากเป็นเศรษฐี อยากมีทองเต็มบ้าน แจกโครงการ สามสิบ ล้าน เติมน้ำมันพารวยกับ พี ที ที Station แจกทองและบัตรเติมน้ำมันทุกสัปดาห์กว่า
เช็คความฟิตครับ
รวมมูลค่ากว่า สามสิบ ล้าน
เช็คความฟิตนะครับ ก่อนลงสนามนะครับอ๋อครับ ต้องบินกันก่อนเลยนะครับ บินออกกำลังกายก่อนเลยครับ ยกเวท ยกเวท นี่อารมณ์ยกเวทนะครับ ไวนี่ครับ ความแรงครับ นี่ไม่ธรรมดาครับ นี่หมุนเลยครับ
คุณกำลังฟัง
ใช้ได้ครับตัวนี้
สถานีเพลงเพราะตลอด
อนาคตไกลครับตัวนี้
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
สุดๆแน่นอนนะครับ
ทุกงานเพลงที่มีคุณมากกว่าใครไทย
เช็คกันก่อนนะครับ สภาพร่างกายครับมาก่อนเสมอ
สอง เจหยาดพิรุณค่ะ